สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ ลักษณะของแฟนใหม่ เรามาฟังทำนายดวงความรักของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับว่าลักษณะที่ดีของแฟนคุณ แฟนคุณจะเป็นคนแบบไหน ลักษณะยังไงบ้าง มาฟังทำนายของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับ มาเริ่มที่ราศีแรกเลยครับ ราศีเมษครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับแอบอาจจะทำให้คุณหนักใจนิดนึงครับเพราะว่าประวัติเรื่องของเก่านะครับหรือว่าเรื่องความรักครั้งเก่าเขาเนี่ยยังไม่จบดีกับเรื่องของคนเก่า ผมบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยครับราศีสองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าราศีพฤษภนะครับคิดหวังกับเรื่องของความรักไว้ไกลมากๆนะครับคนที่จะเข้ามาใหม่นี้นะครับเป็นคนที่ช่างฝันนะครับแต่บอกเลยว่าจะทำให้คุณเหนื่อยใจแน่นอนนะครับฝันอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำครับราศีสามนะครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับปากร้ายแต่ใจดีนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอย่าคิดมากกับคำพูดของเขาครับราศีสี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ให้ใจคุณมากๆนะครับและทุ่มเทความรู้สึกความรักนะครับและทุ่มเทการให้ใจให้กับคุณมากๆเลยเดียวผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีสำหรับคุณมากๆครับราศีห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เองเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ากว่าจะเข้าถึงเขาได้ยากนะครับในเรื่องของภาวะทางใจเนี่ยเป็นคนปิดใจรักโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมบอกเลยว่าชาวราศีธาตุสิงห์เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับนะสำหรับตัวเขาเองนะราศีหกนะครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าราศีกันนะครับแอบบอกเลยว่ากับคนคนนี้เองเนี่ยพูดเยอะไปหน่อยนะครับเขาเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะครับแต่เชื่อถือในคำพูดของเขาได้ยากจริงๆครับราศีเจ็ดนะครับราศีตุลครับผมเลยว่าลักษณะของแฟนใหม่คุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าใครที่คบกับเขาคุยกับเขานะครับบอกเลยว่าหลงรักติดหล่มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของความรักโดยเฉพาะแรงดึงดูดที่ออกจากตัวเขาเนี่ยมีคนติดเขาค่อนข้างเยอะทำให้คุณเหนื่อยใจครับราศีแปดนะครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าราศีพิจิกเองเนี่ยต้องทุ่มเทและให้ใจเขามากๆหน่อยครับเพราะคนคนนี้นะครับขาดตกบกพร่องเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับคุณอาจจะต้องเป็นผู้ support ผู้ที่ให้ดูแลแม้กระทั่งครอบครัวของเขาญาติพี่น้องของเขาด้วยเช่นกันนะครับราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าราศีธนูกับคนคนนี้เองลักษณะแฟนที่จะเข้ามาเป็นเรื่องของแฟนใหม่เนี่ยเป็นแฟนที่อยู่ทางไกลครับผมบอกว่าชาวราศีธนูนะครับมักจะได้แฟนทางไกลต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับราศี10นะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าราศีมังกรเนี่ยมักจะมีปัญหาด้านชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับด้วยตัวของตัวเองแล้วก็มีปัญหาเยอะอยู่แล้วคนที่เข้ามาใหม่คนนี้ก็ยังจะนำปัญหามาให้อีกทำให้คุณหนักใจและไปไม่รอดครับราศี11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าราศีกุมนะครับจะได้คนเก่งมาเป็นแฟนนะครับได้คุณครูมาเป็นแฟนได้คุณหมอมาเป็นแฟนนะครับได้คนที่เก่งด้านกฎหมายมาเป็นแฟนเกิดขึ้นครับผมบอกเลยว่าจะถูกโฉลกกับดวงของคุณมากกว่านะครับราศี12นะครับบอกเลยว่าลักษณะของแฟนคุณนะครับบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ทุ่มเทสำหรับเรื่องของความรักมากๆเขาเข้ามาจริงจังจริงใจตั้งแต่แรกนะครับทำให้คุณมองเห็นว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ดีจริงๆนะครับบอกเลยว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นคนใหม่ของคุณนะครับและเป็นแฟนใหม่ของคุณในปีนี้ครับ